สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในงาน MSI ครับ Made for Gamer and Creator นะครับ ก็เป็นงานเปิดตัวโน้ตบุ๊ก MSI ประจำปี 2020 นี้นะครับ ก็เป็นงานช่วงต้นปีก็ขนโน้ตบุ๊กมากมายหลากหลายรุ่นที่เปิดตัวในงาน CES ที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับผม ตอนนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับคือ MSI Bravo 17 นะครับ เป็นรุ่นใหม่ครับ หลายคนสงสัย Bravo 17 มันเป็นโน้ตบุ๊กซีรีส์อะไร มันคือโน้ตบุ๊กที่ต่อจาก Alpha 15 นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น การดีไซน์ได้เปลี่ยนไป แล้วก็การออกแบบดีไซน์คือมีความสวยงามโดดเด่นมากขึ้น ที่สำคัญคือมันมาพร้อมกับ CPU AMD ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนหลักๆ เลยการออกแบบเนี่ยบอกเลยว่านอกจากรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆ ที่เปลี่ยนไปแล้ว สเปคยังแรงขึ้นมากกว่าเดิมด้วย ส่วนการ์ดจอก็ยังคงเป็นรุ่นเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะมีการ์ดจอรุ่นใหม่ที่จะอัปเดตขึ้นมาในอนาคตได้นั่นเองนะฮะ การออกแบบคีย์บอร์ดเป็น RGB ครับ ตัวหน้าจอเนี่ยยังเป็นหน้าจอ 144 Hz IPS ด้วยนะครับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊ก AMD ย่อมมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็น FreeSync ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ผมคิดว่านะ ถ้าเป็น gen ต่อไปเนี่ย มันต้องชื่อชาลีนะฮะ เพราะว่า A Alpha B Bravo gen ต่อไปต้องเป็นชาลีแน่นอนครับ แต่อันนี้ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไง แต่เรามาดูตัวนี้กันก่อนในเรื่องการระบายความร้อนนะครับ มีช่องระบายความร้อนอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวเครื่องออกแบบแบบ ergonomic design ครับ คือเปิดตัวเครื่องแล้ว มันจะยกตัวเครื่องขึ้นมาทำให้สามารถดูดลมเข้าได้ดีขึ้น การระบายความร้อนอะไรต่างๆทำได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ขอบหน้าจอมาพร้อมกับจอขอบบาง Narrow Bezel นะครับ กล้องเว็บแคมไมโครโฟน แล้วก็ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยก็ยังมาครบถ้วนครับ ไม่ว่าจะเป็น USB นะครับ 3.0 แล้วก็ในส่วนของแจ็ค 3.5 Audio Mic and Headphone มาแจ็คแยกเลยนะครับ ไม่ใช่แจ็คแบบ combo USB Type C ครับ ก็ยังคงให้มา Kensington Lock แล้วก็ RJ45 ครับ พอร์ต LAN ก็ยังคงมีมาให้ ช่องระบายความร้อนที่ด้านข้างด้วยนั่นเองนะฮะ ได้ว่าระบบระบายความร้อนเนี่ยจัดเต็มครับ เขาให้ช่องระบายความร้อนมามากถึง 4 ช่องด้วยกัน ฝั่งนี้ก็มาพร้อมกับ USB ครับ เรียกได้ว่าความสวยงามโดดเด่นขึ้น ซึ่งจะมา 2 รุ่นครับ มี Bravo 17 ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น Bravo 15 ตัวหนึ่งด้วยนั่นเอง บอกเลยว่าสเปคเนี่ยเขาจัดเต็มมากขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันรองรับแรมได้ที่ bus 2004 แต่ว่าเจ้าตัวนี้ครับมันสามารถรองรับ bus แรมได้สูงสุดนะฮะมากกว่าเดิมเกิน 3,000 นะเอาง่ายๆนะครับ ตัวชุดระบายความร้อนภายในเนี่ยผมบอกเลยว่าจัดเต็มนะฮะ เพราะว่าเขาให้Cooler Boost 5 มาครับ รุ่น 17 จะมีheat pipe มาให้ถึง 7 เส้น ส่วนรุ่น 15 นะครับจะมี Heat pipe มาให้ถึง 6 เส้นด้วยกัน ดังนั้นเรื่องการระบายความร้อนครับ MSI เขาบอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี รวมถึงพัดลมก็มีการพัฒนาอัปเกรดให้ดีมากขึ้นด้วย ใบ blade ของใบพัดลมเนี่ยบางถึง 1มิลลิเมตรนะครับทำให้สามารถ ตัดรอบตัดอากาศได้เร็วขึ้น แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนั่นเอง ช่องระบายความร้อน 4 ทิศทางนะครับ ส่วนตัวเครื่องที่ด้านหลังนี่ก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ โลโก้นี่เป็นโลโก้อัลฟาครับ เป็นนกฟินิกซ์แต่ว่าจะเป็นสีแบบว่าโครเมียมนะครับ แบบกระจกเงาเงาเงินเงินสะท้อนแสงได้เลย ถ้าเป็นตัวเก่าจะเป็นสีแบบว่าเขียวๆหน่อยนกเขียวตาแดง แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบว่าสีเงินโครเมียมนะครับ สวยงามดุดันขึ้นนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงสเปคจริงตอนรีวิวจริงๆว่าจะเป็นยังไงกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ มาดูกันต่ออีกหนึ่งรุ่นครับกับ GE 66 Rider ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นพิเศษครับ เพราะว่าเขามีการออกแบบดีไซน์ให้มีความสวยล้ำมากขึ้น โดยใช้ดีไซเนอร์เนี่ยออกแบบตัวเครื่องนะครับ ระดับฮอลลีวูดกันเลยทีเดียวนะครับ ถามว่าใครออกแบบครับนี่เลย มาดูที่ด้านหน้าตัวเครื่อง เขาบอกว่าชื่อโคอี้นะครับเป็นลายเซ็นของเขาติดหน้าตัวเครื่อง ก็จะเป็นคนที่ออกแบบในส่วนของพวกอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เครื่องยนต์ เช่นในหนังเรื่อง Transformer ออกแบบตัวละคร Bumblebee หรือว่ายานในเรื่อง Star Wars อะไรประมาณนี้ก็ดูดีไซน์ครับ การวางลายเส้นโมเดลอะไรต่างๆ ถือว่าสวยงามมากๆครับ แล้วรุ่นนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นว่า Dragon Shield Limited Edition blah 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 นะครับ ชื่อยาวไปไหนเนี่ย พอร์ตการเชื่อมต่อในรุ่น GE 66 นะครับ มารอบตัวเครื่องกันเลยทีเดียว ทางด้านหลังครับ มี Display Port USB Type C RJ45 HDMI และนี่ก็เป็นพอร์ตอะแดปเตอร์นะครับเรียกได้ว่าต้องใช้อะแดปเตอร์จ่ายไฟแบบพิเศษกันเลยทีเดียว แล้วก็ช่องระบายความร้อนด้านหลังนะครับ เป่าลมร้อนออก 2 ช่อง ส่วนด้านข้างนี่ก็จะมาพร้อมกับพอร์ต USB ครับ แล้วก็ USB Type C แล้วก็แจ็ค 3.5 Audio ไมค์ Headphone Combo มีช่องลำโพงอยู่ด้านข้างแบบยาวๆครับ ช่องระบายความร้อน 1 ช่อง แล้วก็ในส่วนฝั่งขวามือ USB 2 ช่องครับ แล้วก็ยังมี SD card reader มาให้ด้วย โอ้แม่เจ้า โน้ตบุ๊ก Creator ไม่ให้ SD card มา แต่ว่าโน้ตบุ๊ก Gaming ให้ SD card มาให้นะครับ แล้วก็มีช่องระบายความร้อน รวมกันแล้วทั้งหมดมีช่องระบายความร้อนทั้งหมด 4 ช่องรอบตัวเครื่องนะครับ คีย์บอร์ดครับเขาให้มาเป็นคีย์บอร์ดของ Steel Series นะฮะ เป็นคีย์บอร์ดที่ Tenkeyless ครับ คือไม่มีnumpad มาให้ แต่เรื่องการออกแบบดีไซน์คีย์บอร์ดนี่ก็ RGB เน้นๆเลยครับ ปรับแต่งแสงไฟได้ตามใจต้องการ มีtouchpad มาให้ครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอแบบพิเศษนะครับ เขาบอกว่าเป็นหน้าจอแบบ 300 เฮิร์ตซ์ครับ โคตรพ่อโคตรแม่เฮิร์ตซ์เยอะไปไหน ยุคนี้ 240 ก็เยอะแล้ว แต่โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ให้มาถึง 300 เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วฟีเจอร์หลักๆที่สำคัญเนี่ยนะครับ มาพร้อมกับชุดระบายความร้อน Cooler Boost 5 ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ Mystic Light ครับ สามารถ sync แสงไฟอะไรต่างๆ รวมไปถึง MSI Dragon Center ด้วยที่เขาออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับทำให้สามารถใช้งานได้ดีขึ้น support การเล่นเกมได้มากขึ้น รวมถึงแบตเตอรี่ครับ มีการอัปเกรดให้ดีขึ้นด้วย เขาบอกว่า สามารถใช้งานเนี่ยในโหมด Standard เดิมๆ ไม่เล่นเกมอะไรมากมายนะ อยู่ที่ประมาณ 10 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ แต่เอาจริงๆ ผมว่าใช้งานน่าจะประมาณ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงก็น่าจะหรูแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการออกแบบดีไซน์อื่นๆนะครับ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่สวยงามมากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะนี่ครับ โคตรพิเศษ Special Edition RGB เน้นๆ จัดเต็มครับ แถบด้านหน้า Light Bar RGB ดูดีแม่งโคตรสวยเลย เรียกได้ว่าใครชอบ RGB ตัวนี้ต้องโดนใจแน่นอนนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งตัวครับที่น่าจะนำมาขายในไทยแต่ว่ายังไม่แน่นอนนะครับ และอีกหนึ่งตัวครับกับ GE 66 Stealth ครับ Stealth Stealth รอเรือกูเยอะจังเลย GS 66 ครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่ใครที่เป็นสายโคตรบางโคตรเบา ยิ่งกว่าผ้าอนามัยโซฟีต้องตัวนี้เลยฮะ เพราะว่าเขาเน้นความบางความเบาครับ วัสดุ body ต่างๆนะครับ เน้นความบางและน้ำหนักเบาทั้งหมดนั่นเอง คีย์บอร์ดมาพร้อมไฟ RGB ครับ แล้วด้านบนนะครับสังเกตดูมีโลโก้ Steel Series ด้วยนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ครับของ Steel Series sync แสงไฟปรับแต่ง RGB ให้มันดูดีตามใจต้องการได้อย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงด้านหน้าตัวเครื่องนี่เลยนะครับ มี touchpad ที่ขนาดโคตรใหญ่มากนะฮะ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องโดยรวมนะครับสังเกตจากด้านข้าง เขาเน้น Ultra Thin Design นะครับ แล้วก็โทนสีนะครับ เป็นสี charcoal black ครับ แถวบ้านเรียกสีดำนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่แบบว่าเป็นสาย creator ทำงาน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับหน้าจอโคตรพ่อโคตรแม่ 300 เฮิร์ตซ์ครับผม บอกเลยว่าจอเทพมาก แล้วก็ชุดระบายความร้อนเป็น Cooler Boost Trinity นะครับ มีพัดลมระบายความร้อนให้มาถึง 3 ตัวกันเลยทีเดียว แล้วก็พัดลมที่เขาใส่มาเนี่ยสังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นพัดลมแบบอ้าวทำไมหลุดมาอยู่นี่ล่ะ เป็นพัดลมแบบโบราณนะครับ เป็นพัดลมแบบเก่าก็คือตัวใบ blade เนี่ยขนาดอยู่ที่ 0.8 มิลลิเมตรนะครับ ถัดมาที่ 0.1 มาใส่ตัวนี้ครับ นี่คือพัดลมที่เขาใส่เข้ามาบอกเลยว่าฟินบางบางกว่านี้ก็เส้นผมแล้วละครับ แล้วก็ในส่วนของระบบลำโพงนะครับเขาก็พัฒนาให้มีเสียงที่ดีขึ้นด้วย ระบบเสียงครับจาก Dyna Audio เจ้าเก่าเช่นเคยนะครับ แล้วก็ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อด้านข้างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับแจ็ค 3.5 Audio นะครับ USB Type C USB แจ็ค 3.5 Audio ช่องระบายความร้อน 1 ช่องนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่ก็จะมาพร้อมกับช่องระบายความร้อนอีก 2 ช่องนะครับ ตัวบานฝาพับ อันนี้เขาบอกเลยว่าเป็นแกนอลูมิเนียมครับ น่าจะแข็งแรงขึ้นนะฮะ ไม่น่าจะแตกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการออกแบบดีไซน์ที่ด้านหลังนะครับ มีการทำแบบเป็นขีดๆเหมือนลายบาร์โค้ดอะนะฮะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งซ้ายมือตัวเครื่องเนี่ยก็จะมาพร้อมกับไฟ power ครับ USB Type C HDMI แล้วก็ USB อีก 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาด้านหลังนี่ก็บอกเลยว่าเน้นดำๆเข้มๆครับโลโก้เขาจะเป็นการยิงเลเซอร์ทำลวดลายมานะครับ เป็นรูป Spirit Dragon ก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ใครที่ชอบความเรียบๆเข้มๆ เป็น gaming แต่ดูไม่ gaming จ๋าๆ ไม่มีกลิ่นอายความเป็นแบบเป็นเด็กติดเกมมากจนเกินไป ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่น่าเล่นมากๆอีกหนึ่งตัวครับ ส่วนราคา ยังไม่เปิดเผยครับ รอช่วงประมาณกลางเดือนเมษาเดี๋ยวจะรู้กันนะครับว่าเจ้าตัวนี้จะราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ใครชอบโน้ตบุ๊กบางเบา GS 66 Stealth ตัวนี้ต้องห้ามพลาดนะครับ แล้วก็แถมครับ แน่นอนว่า MSI เขาเปิดตัวโน้ตบุ๊กสาย Creator ด้วยนะครับ นี่เลย ก็จะมาพร้อมกับหลายซีรีส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Prestige 14 ซึ่งเอาจริง ๆ นะฮะโน้ตบุ๊ก MSI เนี่ยเขาก็จะยกในส่วนของโน้ตบุ๊กเกมมิ่งมานะครับ แต่ว่าทำ body อะไรให้มีลวดลายความฉูดฉาดน้อยลง ใส่โทนสีเน้นความเรียบง่ายเรียบหรูไปให้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้จะเป็นสีชมพู สาวๆ ต้องชอบแน่นอน จุดเด่นคือหน้าจอครับ หน้าจอจะเป็นเทคโนโลยี True Color จาก MSI นะครับ แล้วก็ยังเป็นจอแบบ Mini LED ด้วย บอกเลยว่าคุณภาพจอนะครับ ทั้งโน้ตบุ๊กในแต่ละรุ่นอย่างเช่นเจ้า Creator 17 หรือว่าเจ้า Prestige 14 แล้วก็ในส่วนของตัว Creator 15 เนี่ยนะครับ จะมีหน้าจอที่ดีมาก ๆ ได้รับการ calibrate มาเรียบร้อยแล้วครับ ใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เป็น Mini LED คุณภาพสูงขึ้น แล้วก็มี True Color ด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงยังมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนแบบ Cooler Boost Trinity Plus ด้วยสำหรับเจ้า Creator 15 เครื่องนี้นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กสาย Creator นะครับเขาจะมีตัว Creator Center ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการดูมอนิเตอร์เครื่อง แล้วก็การปรับแต่งหน้าจอใช้งานในโหมดต่างๆ รวมถึงการใช้งาน CPU GPU อะไรต่างๆนะครับ ใครที่เป็นสาย Creator ต้องการนำไปใช้งาน Render อะไรพวกนี้ ผมแนะนำว่าโน้ตบุ๊ก MSI สาย Creator นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Prestige หรือว่าสาย Creator 17 อะไรพวกนี้น่าใช้งานมาก ๆ ครับ รวมถึงตัว Modern 15 ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะ เรียกได้ว่ามาครบครับ ทั้งซีรีส์เกมมิ่งแล้วก็ซีรีส์สาย Creator ใครที่สนใจโน้ตบุ๊ก MSI นะครับ รอดูกันได้ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับ โน้ตบุ๊กจอเทพๆ ตอบสนองสาย Creator ได้เป็นอย่างดีต้องโน้ตบุ๊ก MSI นะครับ แต่ว่าเรื่องราคาก็ต้องรอชมครับว่าเขาจะเปิดตัวมาที่เท่าไหร่กัน แต่ขอไม่ลงลึกเรื่องโน้ตบุ๊ก Creator มากมายอะไรนักนะครับ เพราะว่าผมจะเอามารีวิวให้ได้ชมกันแบบเน้นๆอีกทีหนึ่งละกัน บอกแค่คร่าวๆนะครับ เรื่องหน้าจอคุณภาพต่างๆ เพราะว่าเขาเน้นเรื่องหน้าจอจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับ แล้วก็รวมถึงตัวซอฟต์แวร์ Creator Center ด้วยนะครับ